อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ BM Farm นะครับ วันนี้จะพามาชมไก่เด็กรุ่นๆนะครับ เอ่อจะมีลูกของอ่า มังกรดำนะครับ เป็น ก๋อยง่อนที่ผมพัฒนานะครับ นำเข้ามาพัฒนานะครับ นะฮะตัวนี้เป็น สามเอี่ยวดำเจาะเกาะบวกสมานทองคำนะครับ อันนี้เป็น ทายาทเขานะครับ นะฮะ อันนี้เป็นทายาทเขานะครับ ส่วนแม่นะครับ แม่เป็นของเสียลินปทุมชัยนะครับ เป็นแม่ก๋อยญี่ปุ่นนะครับ ชุดนี้นะครับ มีตัวผู้อยู่สามตัวนะครับ เนี่ย เนี่ยรุ่นๆเลยนะครับ ไก่สามเดือนนะครับ นะฮะ ไก่สามเดือนกว่าๆนะครับ ดูโครงสร้างนะครับ ฮะ ดูโครงสร้างง่อนๆนะครับ เพราะว่ามังกรดำติดง่อนมาเยอะมากนะครับ นะฮะ แม่เป็นก๋อยญี่ปุ่นนะครับ ของเสรินปักธงชัยนะครับ ชุดนี้นะครับ เรื่องกัดเรื่องคาบก็เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนะครับ ถ้าตามสายเลือดแล้วไม่น่าพลาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูเราต่อไปนะครับ เราต่อไปเป็นพม่านะครับ พม่าเป็นลูกของเยซิ่งนะครับ เยซิ่งเป็นพ่อไก่ตัวใหม่ที่ผมนำเข้ามานะครับ นะฮะ แม่เป็นของเสียเบิร์ดมีสุวรรณนะครับ นำเข้ามาเป็นมูสดำพรสวรรค์นะครับ เป็นสายเก่าที่เขาใช้นะครับ ชุดนี้เป็นแม่หลักของผมนะครับ ที่ผมใช้นะ ทั้งหมดมี สิบเอ็ดตัวนะครับ นะครับ อันนี้เป็นลูกของเยซิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ เอาคลิปตัวพ่อเขามาให้ดูนะครับ ว่ารูปร่างเป็นยังไงนะครับสำหรับเยซิ่งนะครับ อ่า เรานี้ก็ลูกของเยซิ่งนะครับ เยซิ่งนะครับ แม่ก็ ติดสายมูสดำพรสวรรค์ของ เสียเบิร์ดมีสุวรรณนะครับ ชุดนี้ก็มีสิบตัวนะครับ นะฮะ มีสิบตัว นะครับ ลูกไก่นะครับ อ่า ชุดนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยนะครับ ชุดนี้สี่เดือนละนะครับ เป็นลูกของเยซิ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ นะฮะ ย้อนแสงหน่อย ครับตกใจหน่อยนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าฟาร์มนะครับ นะฮะ ติดงานประจำนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นลูกของเยซิ่งนะครับ เนี่ยฮะ จะตกใจนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามานะฮะ นะฮะ คอกนี้มีตัวผู้สองตัวนะครับ นะฮะสวยๆ ตกใจหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาถ่ายนะครับ ชุดนี้มีห้าตัวนะครับ เยซิ่งนะครับ ผมจะ เพาะไว้เยอะหน่อยนะครับ ลูกเยซิ่งนะครับ เยซิ่งเป็นไก่เบอร์แข้งนะครับ แข้งลึกมากๆเลยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็น ลูกมังกรดำนะครับส่วนแม่เป็น ชิวาว่านะครับ เลือดข้นๆเลย ของเสียลินปักธงชัยนะครับเป็น พยาบอดนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็มีแปดตัวนะครับ นะฮะกำลังสวยๆเลย นะครับ ลูกไก่สามเดือนนะครับ นะฮะ กระดูกจะติดงอนๆนะครับ กระดูกงอนๆเลยนะครับ นะฮะ ถ้าติดมังกรดำจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับกระดูกโครงสร้างไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็บวกกับกัดกัดคาบคาบของเสียลินปักธงชัยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่า จะออกมา ตามจินตนาการหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ นะฮะ ส่วนเล้านี้นะครับเล้านี้ก็เป็น แม่ไก่นะครับที่ ผสมกับ เยซิ่งไว้นะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับ เพราะว่าผม จะทำไว้ให้เยอะนะครับ นะฮะสำหรับเยียซิ่งนะครับ เพราะว่า เวลาเขาชนเนี่ยมันติดตาเซียนนะครับ ผมก็เลยผสมไว้เยอะหน่อยนะครับอ่ามาดูอีก คอกหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ลูกเยียซิ่งนะครับ นะฮะ อ่าชุดนี้ก็ลูกเยียซิ่งนะครับ นะ สังเกตได้ว่าผมผสมไว้เยอะมากๆนะครับเยียซิ่งนะฮะ ลูกไก่ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ อันนี้ที่ยังเหลือนะ นะฮะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็จำหน่ายไปบ้างแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้ก็กำลังกำลังเริ่มผสม นะครับ ผสมใหม่นะครับ นะฮะก็เพิ่งได้ลูกไก่มานะครับ อันนี้ก็ลูกเยียซิ่งนะครับ แม่นี้ก็ปล่อย เลี้ยง ธรรมชาตินะครับ นะฮะ แม่นี้เลี้ยงปล่อยนะครับ นะฮะ กำลังสวยๆเลยนะครับ ถ้าพี่เพื่อนๆนะครับสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า ห้านะฮะ นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ